ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ประตูแจ่มจิตบาดใจของนายอัลวาเรซเพชรเม็ดใหม่ของเป๊ปกวาดิโอล่าอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับขอบสนาม top สิบ กลับมาแล้วโว้ย อันดับสิบมาจากขวาเข้าในไปที่ปลายส้นล้นทะลักผลักเข้าประตูโกดูไม่ทันไรบอลผ่านช่องไข่ไปแล้วเว้ยดูอีกทีแบบเร็วๆครับไหลระยะสั้นลั่นใกล้ๆไม่เกินห้าหลาไข่หนาจะไปรอด อันดับเก้าซัดเต็มข้อเช็ดพ่อนึกว่ายิงจริงๆเป็นส่งก่อนบรรจงซัดยัดไส้ใจโหดหินโกไม่มีดิ้นขัดขืนเลยดูภาพช้าครับรับบอลจากเพื่อนเลื่อนไปข้างหน้าไม่ช้าไม่แช่แปลตรงตัวไม่ต้องกลัวความหมายผิด อันดับแปดป้วนเปี้ยนว่ายเวียนหน้ากรอบเขตโทษโจทยืนกันเพียบเทียบกับโฟคิงนี่แม่งยิงแบบไซส์มีอะไรข้องใจไหมว่าเพื่อนนี่ครับล็อกหลบก่อนตบด้วยซ้ายแม่ยายหลงบรรจงตะมึงนี่ตีนมึงเคลือบฮาคิอะไรครับพี่ อันดับเจ็ดเสด็จบุกคลุกอยู่สี่โชว์ของดีจากอาเจนเล่นมุมแคบแสบดากถากเสาเข้าจุดนัดพบจบงานเชิญอาจารย์รับค่าตัวครับดูครับรับของร้อนมาต้องพาไปปล่อยค่อยๆไปไร้การโดบไม่ได้เสพตีนเขาเทพแม่งธรรมชาติ อันดับหกบอลตกจากฟากฟ้าย้อยมาเข้าป้อมเตรียมตะล่อมวอลเล่ท่าเท่องศาได้กลายเป็นเข้านี่เก่าตั้งแต่ยี่สิบสองสงสัยแม่งของพรีเมียมดูครับกลับตัวกลับใจไม่กลับตีนยิงบินเฉียดเสาเข้าไปอย่างงามเอาไปสามกระโปกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกะโหลกกะโหลกไม่กระโปก อันดับห้าเอาขาเกี่ยวก่อนเลี้ยวหลบตบเข้าถนนมิตรภาพซัดป้าบเข้าพหลจนปัญญาสกัดบอกไอสัตว์ตะคิวกูแดกนี่ครับซ้ายก็เด่นขวาก็ดียีเต็มข้อเฟี้ยวฟอฟันเฟือนสะเทือนจิตสะกิดไตไม่แปลกใจเลยทำไมเป๊ปชอบจัง อันดับสี่พาออกโค้งหักศอกไม่บอกล่วงหน้าพาหอบแดกแหวกเข้าประชิดแล้วกดมิดด้ามไม่ต้องถามเลยว่ารอดไหมเพราะไส้ไหลมายาวแปดเมตรโอ้โหกูนึกว่าหลวงปู่เข็มนี่ครับกลับรถที่ยูเทิร์นวิ่งตามเพลินก็เสร็จเสด็จแบบดุดันแถมตีพี่ท่านแม่งคมกริบเลย อันดับสามมาดูฟรีคิกแบบกวนตีนจะยิงเสือกย่องหน้าบ้องหูคนดูงงงวยงายทวารงงงันบอกมึงเล่นอะไรกันวะไอ้พวกนี้ดูครับหลอกให้เหวอก่อนเจอของจริงแม่งยิงเฉียบขาดปราศจากการตั้งตัวมัวแต่งงท่าว่าแม่งจะมาไม้ไหน อันดับสองอินกนกยกพวกบุกหวังรุกชนผจญภัยเตะไล่ทิ้งกลายเป็นชิงซัดยัดเต็มข้อล่อเต็มข้างบอลพุ่งแรงทะแยงเข้าขมับหลับไปสามชาติเลยดูครับเหมือนถวายพานจัดการวอลเล่เช็ดแค่ไฟแทบลุกคลุกข้าวแดกมือแหกแน่ถ้าไปแสรับ อันดับหนึ่งเลี้ยงรุกบุกมาดูท่าจะเหนื่อยความเฉื่อยเริ่มมาแต่ขายังมีแรงยันแม่งด้วยขวามหาประลัยใครจะไปปัดไอสัตว์แม่งโคตรเลี้ยวดูครับยิงแบบโกขอเข้านอนกับบอลวอนแฟนๆโปรดติดตามความเผ็ดร้อนของคนนี้ซีซั่นหน้ากลับมาขึ้นเรือจะโชว์เหนือได้แค่ไหนรอดูตอนต่อไปกันนะจ๊ะ และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูและชอบใจอยากให้กลับมาบ่อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รับประกันว่าสัปดาห์ละ สองถึงสาม คลิปมีแน่จ้า